Wild Fever.
สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่อง Hunting Alldreams นะครับผม วันนี้เรามายิงปลาหมายใหม่นะเดินทางมาไกลนิดนึง นะครับผมเพราะว่าต้องรอช่วงน้ำลงนะครับผมถึงจะเดินเลาะหินมาได้นะ ก็ น้ำลงแล้วนะแต่ว่าจะมีปลาหรือเปล่าแต่ว่าผมได้ข่าวมานะว่ามีคนมาตกปลาเก๋าได้เยอะแถวนี้นะ ตัวไซส์กลางๆนะ ก็ ประมาณนี้นะครับผมนะชายฝั่ง มาหาของใหญ่ไม่ค่อยได้หรอกนะนอกจากว่าหมาจริงๆนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองดำดูนะ ว่า จะมีปลาไหม นะครับผมถ้ามีปลาก็โชคดีไป นะครับผมถ้าไม่มีก็ตัวใครตัวมันนะครับผมกลับไปกินมาม่าเหมือนเดิม นะครับผม <laughs> โอเค ไปเราไปดำน้ำกันเลยดีกว่าเดี๋ยวน้ำมันจะขึ้นครับผมโอเค สุดซอยครับผม ครับก่อนอื่นต้องสวัสดี พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับผม ก่อนที่จะไป ยิงปลานะครับผมพามาหมายใหม่นะครับ ให้ดูบรรยากาศ ใต้ท้องทะเลนะครับสวยงามมากๆเลยครับ นะครับปลาเยอะแยะเลยนะครับมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ นะครับผมสวยงามมากนะครับผม นะ หมายนี้น่าจะเป็นหมายที่ผมว่ามีอนาคตแหละต่อไปนะ เพราะว่ามีคนมาตกปลาเยอะอยู่แล้วก็ได้กันไปเยอะนะครับผม นะครับมีปลาดาวด้วยนะครับ อันนี้ชายฝั่งนะครับเนี่ยไม่ใช่กลางทะเลนะครับนี่ชายฝั่งนะ ไม่ใช่กลางทะเลนะเนี่ยมีปลาดาวด้วยไหมครับ แล้วก็มีปลาเยอะแยะมากมายเลย ไปครับเดี๋ยวเราไป หน้าถ้ำกัน เราไปหาปลามีไซส์กันไปกันเลยครับ ครับนี่เราก็ <coughs> มาที่ หน้าถ้ำนะครับผม เห็นมีตัวอะไรแวบๆวิ่งเข้าไปในใต้หินนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยลมเสื้อนะครับเนี่ยข้างใต้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยลมเสื้อให้ดำลงมาด้านล่างดูว่ามีอะไรไหม นะครับ มองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้ารูครับหน้าปากรู เดี๋ยวไปดูหน้าปากรูนะครับผม เห็นไหมครับมาแล้วครับนี่เห็นไหมครับส้มๆอยู่ตัวส้มๆเห็นไหมครับกำลังกินอะไรอยู่ไม่รู้ เห็นไหมครับ นี่ครับ ค่อยๆย่องนะครับผมค่อยย่องค่อยเอาฉมวก ค่อยๆเอาฉมวกแหย่ลงไปนะครับแล้วก็ทิ่มมันเลยครับผม โอ้โหนี่แหละครับเขาเรียกว่าปลา หนวดฤาษีนะครับผม นะครับนึ่งอร่อยมากนะครับผม นะฮะ แล้วก็ก่อนที่จะดำลงไปข้างล่างนะครับผม ก็เหมือนเดิมครับ ปล่อยลม ออกจากเสื้อแล้วก็ดำลงข้างล่าง นะครับผม มาแล้วครับเห็นไหมครับปลามาแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับไล่ทันครับนี่ครับ นี่คือปลาหมูนะครับผมนะแต่ถ้าภาษากลางเขาเรียกอะไรไม่รู้นะครับผมแต่เขาเรียกปลาหมู นะครับผมจะอยู่ตามชายฝั่งนะครับผมแล้วก็ทะเล ปานกลางนะครับผมไม่ลึกมากพอหากินได้ตามชายฝั่งนะครับผมปลาหมูนะครับไซส์นี้น่าจะเป็นไซส์โลนะครับผมนะ ก็พอได้กินนะครับผม ก็เราก็ยัง อยู่ตรงปากถ้ำเหมือนเดิมนะครับผมดำดิ่งลงไป นะครับ สวยงามมากๆเลยครับนะครับ เป็นหมายใหม่ที่ผมชอบมากเลยตั้งแต่ผมยิงปลาทะเลมาเนี่ยเป็นหมายที่ผม ชอบมากๆเลยหมายนี้ น้ำใสแล้วก็ ดำง่ายนะครับผมนะแต่ต้องดำช่วงน้ำกำลังจะลงนะครับ นะ น้ำลงแล้วไม่ได้นะครับผม ถึงแก่ชีวิตได้เลยนะครับผมนะเพราะคลื่นมันซัดนะครับผม นะเวลาขึ้นมานะอยู่ใต้น้ำไม่เป็นไรเวลาขึ้นมาบนบกคลื่นมันจะซัดนะครับผมต้องดำตอนช่วงเวลาน้ำมันจะลงหรือน้ำขึ้นเต็มที่นะครับผม เนี่ยครับ นะครับ ปลาเยอะแยะมากมายเลย นะครับผม อยู่ในถ้ำนี่แหละครับมันไม่ไปไหน ผมเห็นปลานกแก้วมีไซส์อยู่ตัวหนึ่ง จิ้มมันเลยจิ้มมันเลย จิ้มมันเลยเดี๋ยวไปดูไซส์กันว่าจะ พอได้กินกับน้ำพริกไหมนะครับผม นะครับโอ้ไซส์ก็ใช้ได้ครับ ไซส์เล็กนะครับไซส์เล็กไซส์เล็ก ก็โอเคแล้วครับนะ ได้มา 3-4 ตัว นะครับผม โอเค โอเคครับผมนะก็น้ำลงแล้วนะครับผมคลื่นแรงมากเลย ก็ได้บาดแผลกันไปทั่วหน้าเลย นะผมได้มา 3-4 ตัว นะผมตัวเล็กตัวใหญ่ นะครับก็ พอได้เอาไปกินนะผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กันเยอะๆนะครับผมนะฮะ ใครสงสัยอะไร เกี่ยวกับการดำน้ำ ยิงปลาข้างฝั่งก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เดี๋ยวผมจะตอบให้ทุกคนเลยนะครับผมครับก็วันนี้ ถังหมดไป ถังหนึ่ง นะครับผมน้ำมันก็ลงพอดีนะครับผมถ้าน้ำลงแล้วจะ ไม่ได้ละเพราะว่าชายฝั่งเนี่ยมันจะตีขึ้นเลยถ้าโดนหินที่มันมีเปลือกหอยหน่อยนะ เรียบร้อยครับเย็บแน่นอนเลยหมอไม่รับเย็บด้วยนะครับผมครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน คลิปหน้าจะไปไหนกันนั้นโปรดติดตามชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ สุดซอยครับผม
Tribal Fever.